เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Pixel Hero นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดบนสโตร์ไทยด้วยนะครับ ภาพเกมก็ตามที่เห็นเลยนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบเกมแนวแบบภาพสไตล์ย้อนยุคแบบพิกเซลแบบนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สนใจก็คือเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับแต่เสียอย่างเดียวเนี่ยตัวเกมมันไม่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับภาษาจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะแต่โหลดบนสโตร์ไทยได้นะครับผมโอเคทีนี้ในส่วนของบรรยากาศตัวเกมนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวละครที่เราจัดทีมลงมาเนี่ยมันก็จะทำการวิ่งเก็บเลเวลหาของอะไรไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นตามแบบฉบับของเกมแนว Idle นะครับผมและนี้เนี่ยเราจะสามารถเก็บของรางวัลต่างๆที่มันหามาได้ด้วยนะครับไม่ว่าเราจะออฟไลน์หรือว่าออนไลน์แล้วก็จะเก็บได้นะครับกดเข้ามาที่รูปไอ้ตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมาหรือเปล่านะไม่น่าจะใช่หมานะเนี่ยครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มากดรับของรางวัลได้เลยนะครับกดรับไปประมาณนี้นะครับแค่นี้เลยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ย พอในส่วนตรงนี้นะครับมันก็วิ่งเก็บไปเนาะแล้วเราสามารถที่จะไปจัดทีมนะครับเพื่อที่จะไปต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับโอเคเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะกดไฟนะครับผมแล้วมันก็จะให้เราทำการจัดทีมนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งศัตรูนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งของตัวละครเรานะครับเราสามารถจัดตัวละครเอาเข้าเอาออกได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยกดติ๊กถูกแบบนี้นะครับประมาณนี้นะพอเราจัดทีมเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยติ๊กไปปุ๊บนี่ฮะมันก็จะเข้ามาทำการต่อสู้แล้วนะครับในส่วนการต่อสู้เนี่ยมันจะต่อสู้ auto อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มันจะมีเร่งความเร็วคูณ1คูณ2ตรงเนี้ยนะครับถ้าคูณ1ก็จะโจมตีประมาณนี้นะครับช้าๆหน่อย ดูบรรยากาศนี่ครับ เห็นไหม นะตรงนี้ก็จะสู้ง่ายๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวดูมันต่อสู้อีกสักด่านแล้วกันนะครับกดไปต่อสู้ครับอันนี้ดูเหมือนจะเจอบอสหรือเปล่าเนี่ย โอเคกดข้ามไปเลยนะมันจะมีในเรื่องให้เราอ่านนะแต่คือเราอ่านไม่ออกไงนึกออกไหม <laughs> มันเป็นภาษาจีนนะครับถ้าใครอ่านออกก็โอเคไปนะฮะกดนี่ครับ นี่เร่งความเร็วนะ เฮ้ยทำไมตัวละครผมเหลือแค่นี้วะ หรือว่าผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ หรือมันอาจจะบังคับมาแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะครับอาจจะเป็นไปตามในเรื่องเนี่ยฮะเฮ้ยมีตัวนี้ครับเลเวล99มาช่วยโอ้โหเรียบร้อยเลย โอเค level up ด้วยนะครับเป็นเลเวล8ผ่านไปเลยทีเดียวเชียวด่านนี้นะครับ โอเคนี่แหละนะครับบรรยากาศตัว gameplay ก็จะเป็นแนวนี้นะครับทีนี้เหมือนจะมีระบบอะไรปลดล็อกเข้ามาลองกดเข้ามาดูตรงนี้นะ โอเคครับนี่อุ้ยจัดไปครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่มันโฆษณาขายนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็คือตัวที่ไปช่วยเราเมื่อกี้แหละนะครับเขาอยากจะให้เราดูว่าเฮ้ยมันเก่งนะเว้ยเฮ้ยคุณซื้อสิประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมานะครับเข้ามาหน้านี้แล้วเนาะเราก็จะสามารถแบบว่าเปิดกาชาได้นะครับอันนี้จะเป็นตู้กาชาเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมมากดรับตรงซองจดหมายก่อนนะ โอเคครับซองจดหมายเหมือนจะมีของอะไรมาให้แล้วนี่ได้ของมาใหม่ครับ ตัวเกมเขาแจกมาโอเคเอามาให้เราแบบว่า สุ่มกาชาอะไรก็ว่าไปนะครับผมกดออกมาด้านหน้าก่อนนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมผ่านด่าน 2-10 แล้วใช่ปะกดเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับอันนี้ครับเป็นตั๋วสุ่มนะครับสุ่มหาตัวละครเพิ่มเติมกดรับไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไปที่หน้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เข้ามาเลยจัดไปครับ ตู้เปิดกาชาเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ1 2 3 3 ตู้นะอันนี้น่าจะเป็นตู้แต้มเพื่อนหรือเปล่า ผมเดาหมดเลยนะครับเพราะว่ามันมีรูปหัวใจอยู่คิดว่าจะอย่างนั้นแหละนะครับส่วนตู้แรกนี้ก็คือเราต้องมีไอ้ตั๋วตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหนน่าจะเป็นการเติมเงินด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันจะให้เราเปิดฟรีอยู่ก็เปิดฟรีก่อนแล้วกันนะ มาครับ จัดไปเปิดฟรีตัวแรกเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห2ดาวกากๆเลยโอเคไม่เป็นไรตัว2ดาวชิวๆไปนะครับต่อมาครับตู้นี้ เอามาเปิดฟรีก่อนนะ ฮึบ อ๋อเฮ้ยได้อยู่นะโอ้เปิดฟรีได้ตัว5ดาวมาเฉยแล้วว่ะ เอสแค่อย่างฟุก เอาเรื่องนะฮะนี่ตัว5ดาวแล้วทุกคน ได้เฉยมาทีนี้ก็เปิด10ครั้งไปเลยนะมันจะมี5ดาวอีกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ลองดูจัดไปครับ10ครั้ง มา ฮึบอุ้ยมีสีทองมาด้วย นี่อันนี้4ดาวครับ4ดาวก็โอเคอยู่นะ นี่อุ้ย4ดาวหลายตัวด้วย โอ้5ดาวมาแล้ว ตัวใหม่ นี่ครับผม4ดาวมา3ตัวแล้วก็5ดาวมา1ตัวนะครับจะเปรียบเทียบก็น่าจะเป็นแบบระดับ SSR นะประมาณนั้นนะครับ5ดาวโอเคได้ตัวละครมาแล้วนะครับทีนี้ตัวละครที่เราได้มานะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับกดเข้ามาตรงนี้นะ นี่เลยครับนี่มันจะอยู่ในนี้นะตัวที่มันเป็นระดับ5ดาวเนี่ยนะครับมันจะเป็นขอบทองๆเห็นไหมนี่อันนี้คือ5ดาวขอบทองๆหมดเลยเราก็มาทำการอัพมาหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยกดติ๊กเลือกตัวละครเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็กดอัพเนี่ยใช้อันนี้ในการอัพนะครับแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นนี่แล้วก็ทำการ ปลด limit เพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยปึ๊บ นี่ปลด limit แล้วเรียบร้อย skill มันก็จะปลดล็อกเพิ่มเติมมาด้วยนะครับโอเคตัวต่อมา5ดาวเหมือนกันจัดไปปึ๊บ โอเค อันนี้ปลด limit ไม่ได้แล้วแต่ต้องใช้เจ้านี่ครับไม่แน่ใจว่าหาได้จากไหนนะน่าจะเป็นการผ่านด่านเก็บของอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เนี่ยตัวละครที่เราได้มาใหม่เราสามารถมาสะสมเพชรได้นะครับเนี่ยกดรับเพชรตรงนี้ได้ นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นการใส่พวกไอเทมให้เขานะครับเนี่ยกดใส่เข้าไปเห็นไหมเราได้ไอเทมมาแล้วก็ใส่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการอัพดาวถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่มันซ้ำกันแล้วก็มีของที่มันแบบสามารถอัพได้ก็จะเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นแบบว่าให้เรามากดดูนะครับก็คือมารับของรางวัลนั่นแหละนะครับจากตัวละครที่เราได้มาเห็นไหมเนี่ยเป็นช่องทางลัดให้เราเข้ามานะครับตัวไหนที่เรายังไม่ได้กดรับเห็นไหมครับ ตัวระดับ SR เนี่ยจะได้มา50เพชร SSR จะได้100เพชรนะครับ เนี่ยก็กดสะสมไปส่วนตัวระดับแบบธรรมดาอะไรเงี้ยก็จะได้20เพชรก็ลดหลั่นกันลงมานะครับตาม step ไป กลับมาที่หน้านี้นะครับผมทีนี้เนี่ยในส่วนของเมนูตรงนี้ครับนี่มันจะมีแบบว่าให้เรามาทำการแบบเนี่ย น่าจะเป็นการสร้างของต่างๆนะครับเป็นการ craft ของแต่ว่าเราต้องมีของพวกนี้ด้วยนะเป็นเศษของมันน่ะคิดว่ามันน่าจะมี dungeon อะไรเงี้ยให้เราลงไปนะครับแต่คือผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผมก็เลยยังไม่ได้มีอะไรแบบปลดล็อกซะเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมยังมีการล็อกอยู่ตั้งหลายอย่างนะครับอันนี้คืออะไรวะกดเข้ามาดูก่อน
欢迎光临，请随意挑选。
อ๋อกดซื้อได้นี่หว่าน่าจะเป็นร้านค้าขายของนะนะครับใช้แต้มอะไรเงี้ยมาแลกได้นะครับนี่เห็นไหมแต้มเพชรแล้วก็เนี่ยใช้เพชรมาซื้อไอ้เจ้าเปิดกาชาตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับนะตอนนี้นะตัวเกมที่มันเปิดนะครับผมยังไงก็ใครที่สนใจก็ลองมาโหลดเล่นกันดูนะครับเมนูอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมผ่านด่านแล้วนะครับผมก็จะไปด่านต่อไปเห็นไหม นี่ด่านต่อไปก็เปิดแล้วนะครับ นี่ผมก็เหาะมาเลยแล้วก็เข้ามาต่อสู้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นด่านต่อไปมันก็จะแบบเข้ามาเก็บของได้ดีขึ้นได้อะไรเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผม แล้วมันก็จะมี quest ตรงนี้ครับให้เราทำเหมือนเดิมเห็นไหมมันก็จะบอกเลยนะครับว่าผ่านด่านที่เท่าไหร่ได้อะไรมาบ้างนี่ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็ผ่านด่านไปตามที่มันกำหนดนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครสนใจเชิญโหลดได้เลยตัวเกมเป็นแนวตั้งนะครับทำเป็นแนวนอนไม่ได้นะ นะครับผมแล้วก็อันนี้ลืมบอกไว้ว่าเนี่ยเราสามารถกดรับของรางวัลได้นะจะเป็นการล็อกอินตามเวลานะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับเราก็จะสามารถมารับได้นะครับผมโอเคไปละคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไปละสวัสดีทุกคนครับ